พวกเราพูดกันว่าจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ
อาหาร
เออ อาหารห้าหมู่ ซึ่งมีหมู่อะไรบ้าง พวกเรามีรู้แล้วว่ามีอาหารแน่นอนที่พวกเรากินอยู่ทุกวันมีอาหารห้าหมู่ หมู่แรกคือ
โปรตีน
โปรตีนนะครับ หมู่ที่สองคือ
คาร์โบไฮเดรต
เออคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามคือ
วิตามิน
วิตามิน หมู่ที่สี่
เกลือแร่
เกลือแร่ หมู่สุดท้าย
ไขมัน
แน่นอนหมู่สุดท้ายรับเยอะหรือรับน้อย
น้อย
น้อยที่สุดคือ
ไขมัน
ไขมันมากที่สุดคือ
โปรตี
เออจริงหรือไม่มาดูกันนะครับ
น
จริงหรือไม่มาดูกัน อันนี้นะครับก็เหมือนเปรียบเสมือนธงโภชนาการที่พวกเราเห็นอยู่โรงอาหารพวกเรานะครับ ก็คือธงโภชนาการเขาก็จะบอกปริมาณที่พวกเราต้องกินในหนึ่งวัน แน่นอนเขาจะเรียงตามลำดับนะครับ โปรตีนจะให้พวกเรากินมากที่สุด โปรตีนได้จากอะไรลูก
ปลา
ได้จากอะไร
เนื้อ
เออเนื้อสัตว์ทุกอย่างที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลา ไม่ว่าจะเป็นหมู ไม่ว่าจะเป็นไก่ หรือว่าจะเป็นเนื้อวัวก็ตาม อันนี้คือให้โปรตีน แม้กระทั่งอะไร ไข่
ไข่
ไข่ไก่ก็ให้โปรตีน
ไก่
แล้วคาร์โบไฮเดรตล่ะลำดับที่สองได้จากอะไร
ขนมปัง
ไอ้ที่พวกเรากินอยู่ทุกวันใช่ข้าวนะครับ คุณพ่อคุณแม่พวกเราแน่นอนเป็นเกษตรกรแล้วก็ทำนาอยู่แล้วด้วยนะครับ มีมีมีเป็นเกษตรกรพวกเราก็ อาหารของพวกเราเนี่ยนะครับ กินข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วในประเทศพวกเราเราไม่ใช่ฝรั่งที่จะไปกินมันฝรั่งที่จะไปกินอะไรเอ่อ บางคนไป
กินสเต็ก
ไปมีมีญาติเป็นประเทศลาวใช่ไหมไปกินขนมปังอะไรนะขนมปังไอ้ยาวๆน่ะ ข้าวจี่อะไรขนมปังข้าวจี่น่ะที่ประเทศลาวเคยเห็นไหม
เคยครับ
เอออันยาวๆน่ะนะนะครับ อันนั้นก็คือเป็นอาหารพื้นถิ่นซึ่งซึ่งพวกเราจะไม่ค่อยได้กิน แต่ว่าที่พวกเรากินอยู่เป็นประจำคือ
ข้าว
ข้าวนะครับ อันนี้คือให้คาร์โบไฮเดรตใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากข้าวแล้วก็ยังมีอะไร
วิตามินวิตามิน
เออ ไม่ไม่ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตคือที่เป็นอะไรที่เป็นเส้นยาวๆอ่ะ
แป้ง
นี่นายคิมนี่ชอบกิน อะไร
มาม่า
มาม่าใช่ไหมเออนะครับ อันนี้คือให้ คาร์โบไฮเดรตแต่ในปริมาณที่เยอะไหมลูก มาม่าให้เยอะไหม
ไม่
เอออาจจะให้คาร์โบไฮเดรตแต่มันก็จะมีอย่างอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะครับ เพราะมันจะมีไขมันหรือน้ำมันในการทอดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตที่พวกเรากินแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับคาร์โบไฮเดรตแล้วลำดับสองคือ ลำดับสองคือ
วิตามินวิตามิน
วิตามิน เอ่อโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอันดับสามคือวิตามินได้จากอะไรลูก
ได้จาก
เออผลไม้ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน A B C นะครับจะอยู่ในผลไม้ชนิดต่างๆที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวพวกเราพอขึ้นโตขึ้นพวกเราก็จะรู้ว่าวิตามินซีมันไปช่วยอะไรวิตามิน A มันไปช่วยอะไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องได้เรียนรู้ในอนาคตนะครับแร่ธาตุล่ะเจอกับอะไรลูก
ผัก
เออผักใครชอบกินผักบ้าง เออบางคนชอบกินบางคนไม่ชอบกินนะครับอันนี้มันก็จะได้แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายพวกเรานะครับแน่นอนอันสุดท้ายคือ
ไข
ไขมันได้จากอะไร
มัน ขนม
เออมุดขนมอย่างเดียววะ
ได้จากหมู
เออได้จาก
มัน
เออทุกอย่างที่เป็นไขมันไม่ว่าจะเป็นไขมันจากพืชแล้วก็ไขมันจาก
น้ำมัน
เออไขมันจากสัตว์น้ำมันพืชน้ำมันหมูนะครับไขมันจากพืชได้จากอะไรอ๋อ ใครตอบได้
อะไรนะครับ
ไขมันจากพืชได้จากได้จากพืชอะไร
ต้นปาล์ม
เออโอ้คือเก่งแต่วะเออก็รู้ว่าน้ำมันปาล์มนะครับลูก
ครับน้ำมันทับทิม
น้ำมันปาล์มน้ำมันทับทิมมีอยู่ว่าน้ำมันทับทิม
มี
เอออันนั้นเป็นโลโก้ของเฉยๆลูกน้ำมันทับทิมไม่มีนะครับมันก็จะเป็นไขมันพืชนะครับอาจจะได้ส่วนจากส่วนต่างๆของพืชนะครับอันนั้นเป็นยี่ห้อของเขาเฉยๆนะครับอันนั้นคือไขมันที่ได้จากพืชแล้วก็ไขมันที่ได้จากสัตว์เอาทีนี้วันนี้คุณครูมี มีบิงโกเกมเล็กๆน้อยๆให้พวกเราได้เล่นกันนะครับเออจะหยิบแผ่นไหนก็ได้นะครับจะหยิบแผ่นไหนก็ได้เกมนี้ใครเคยไปเที่ยวงานวัด
ผม
เออจะเจอเกมนี้อยู่เป็นประจำเขาอาจจะมีตุ๊กตาอาจจะมีขนมเป็นของรางวัล ใช่ไหม
ค่ะ
แต่วันนี้คุณครูขอเป็นคะแนนแล้วกัน ใครที่ ได้ตามรูปแบบบิงโกให้ร้องบอกว่า
บิงโก
โอ้แสดงว่าเคยไปเว้ยแสดงว่าเคยไปเอามาดูว่ารูปแบบมันเป็นยังไงนะครับรูปแบบของบิงโกมันเป็นยังไง
ลิงโก
นะครับรูปแบบของบิงโกพวกเราอาจจะเรียงตรงมาแบบนี้นะครับเรียงตรงมาแบบนี้ในหมวดเดียวกันจะหมวดโปรตีนก็ได้หมวดคาร์โบไฮเดรตก็ได้หมวดเกลือแร่ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
รูปแบบที่สองคือตัดขวางนะครับจะตัดขวางตรงไหนก็ได้นะลูกตรงไหนก็ได้แล้วก็ทะแยงมุมนะครับจากมุมบนลงมุมล่างนะครับจาก จากมุมซ้ายลงมุมขวาหรืออาจจะเป็นมุมขวาไปมุมซ้ายก็ได้นะครับ
มันจะเป็นสี
หรือจะเป็นสี่มุมก็ได้นะลูกสี่มุมข้างล่างสองข้างบนสองก็ได้อันนี้พอได้ครบตามรูปแบบนี้แล้วให้พวกเราร้องบอกว่า
บิงโก
บิงโก โอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
แน่นอนใครบิงโกก่อนเพื่อนได้กี่คะแนน
สี่
โอ้เพื่อเอาหลายแค่ เออเอากี่คะแนน
หนึ่ง
โอ้หนึ่งร้อยคะแนนเลยบ่อ๋อเอาสิบคะแนนนะครับสิบคะแนน เอาส่งให้เพื่อนด้วย ข้างหลัง ส่งให้เพื่อนด้วย ส่งให้เพื่อนด้วยไม่พอบอกนะ
ผู้ขาเหลือสามแผ่นผู้ขาเหลือสองแผ่นค่ะผู้ขาเหลือหนึ่งแผ่น
ส่งให้เพื่อนหยิบเอาของตัวเองแล้วมาส่งให้เพื่อน มา
ผู้ขาอันนี้ ผู้ขานี่ด้วย
เกินไหมใครได้เกินเอามา เอาทีนี้ เหรียญคนละเท่าไหร่ เออส่งให้เพื่อนด้วยนะ ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องงับก็ได้
นี่พี่หน่อยเร็ว บูเร็วบูเร็วแพนเค้กแพนเค้ก บิงโก หวาน ถู ฝี
ได้เยอะก็ได้ไม่รู้ไม่เป็นไร
มีทำไมมีหลายๆจับแบงค์เลย มีแบงค์เลย มีแบงค์ แดง แดง คอยได้ยกหนึ่ง
กติกาคือเหรียญที่คุณครูแจกให้นะครับบางคนอาจจะได้น้อยบางคนอาจจะได้เยอะไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้ที่ตัวพวกเราก่อนนะครับกติกาคือถ้าครูหยิบได้ เช่นน้ำมันมะกอก
วาง
ให้พวกเราเอา เหรียญที่อยู่กับพวกเราวางไปตรงน้ำมันมะกอกเข้าใจไหม
ค่ะ
เออ อาจจะได้หยิบคนละหนึ่งใบพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าได้ครบตามรูปแบบให้ร้องบอกว่า
บิงโก
โอเคคำแรก มาการีน ใครมีบ้างใครมีบ้าง มาการีนอยู่ตรงไหนอยู่หมวดไหน
ไขมัน
โอเคไขมันนะครับไขมันนะครับอันที่สองคือ สับปะรด สับปะรดอยู่หมู่ไหน
วิตามิน
วิตามินโอเควิตามินใครอยากจับบ้าง
หนูค่ะ
เออเอาทีละคนก็ได้เอาหยิบมาหนึ่งแผ่น น้ำมันมะพร้าวมีไหมน้ำมันมะพร้าวมีไหม
ค่ะ
เออใครมีเรียงไว้เลยเอาหยิบ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหยิบสี่เหลี่ยม เอออันที่สองคือข้าวสวยข้าวสวยมีไหม
ไม่มี
เอออยู่หมู่ไหนข้าวสวยมีไหม
คาร์โบไฮเด
โอเค ต่อไปแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม อยู่หมู่ไหน มีไหมใครมีแตงโม
วิตามิน
เอา ต่อไป น้ำมันมะกอก
มี
มีไหมอยู่หมู่ไหน
ยูไข่
โอเค
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
มี
ใครมีแอปเปิ้ลอยู่หมู่ไหน
วิตามิน
โอเคเอาต่อไป
ไม่มี
โอ้ยเมื่อนั้นบิงโกแท้ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
ได้แล้วเหลือแค่สอง
มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่งอยู่หมู่ไหน คาร์โบไฮเดรตมีไหม
มี มี
โอ้
มีมันฝรั่ง
ใครเหลือหนึ่ง มีไหมต่อไปส้ม ส้มส้ม
ก็ไม่มีก็ไม่มี ส้มส้มโอ ไม่มี
แป๊บนึงต่อไปเห็ดเห็ดให้อะไรเห็ดใครมีเห็ด
โอ้
ใครมีเห็ดดูดีๆดูดีๆใครมีเห็ด เออใครมีเห็ดดูดีๆ เอาต่อไป เลือกดีๆคิว นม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 อยู่หมู่ไหน โปรตีนเอา เก็บจับเองนะต่อไปเงาะเงาะ ใครเหลือหนึ่งใครเหลือหนึ่ง
หนูเหลือสอง
เหลือสองเอาความหมายเหลือหนึ่ง ผักกาดขาว ผักกาดขาวโอ้เลือกเองได้เองเลยนะ
ง่าย
ต่อไปข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวโพดมี ข้าวโพดมี
โอ้ลูฟี่ลูฟี่เหลือกี่อัน ต่อไปบรอกโคลีบรอกโคลีบรอกโคลีเป็นผักให้
เกลือแร่
เออ เออจับเองก็ไม่เอาลูฟี่จับ โอ้อยากได้อะไรลำไย
ลำไยมี มี
ต่อไป ถั่วถั่วให้อะไรถั่ว มีไหมโปรตีนนะครับเอาต่อไป เนยเนย เนยมีไหมเนย เออ เอาเหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งแล้วต่อไปเหลือ อะไรกล้วย
ผมมีผมมีอยู่
กล้วยกล้วย
มี
ต่อไป กะหล่ำดอก
บิงโก้
บิงโก้ โอ้ กิมบิงโกไปแล้วเอา บิงโกอันแรกคือโปรตีนนะครับถั่ว อันที่สอง
ข้าวโพด
ข้าวโพด อันที่สาม
เกลือแร่
เกลือแร่กะหล่ำดอกอันที่สี่
วิตามิน
แอปเปิ้ลอันที่ห้าเนยโอ้บิงโก เก่งมากเก่งมากนะครับ มีใครอยากลอง ครั้งต่อไปไหม เอออยากลองครั้งต่อไปด้วยนะครับโอ้อยากลองครั้งต่อไปด้วยนะครับเอาเก็บเหรียญจับเปลี่ยนกันไหม
เปลี่ยน
เออแลกกันก็ได้แลกบัตรกันเลยแลกบัตรกันเลย เออเก็บเหรียญไว้ด้วยเก็บเหรียญดีๆแลกบัตรกันด้วย นะครับแลกบัตรกันด้วย เอา แชมป์ คนแรกคือ เออคิม สิบคะแนน พร้อมหรือยัง โอ้แลกกันแล้วบอก แลกกันแล้วนะแลกกันแล้วนะ กติกา ใครครบตามรูปแบบให้ร้องบอกว่า
บิงโก
โอเคคำแรกคำว่า นม
นม
ได้จากอะไร โปรตีน ต่อไปคำว่า สับปะรด เออ ต่อไปไปอย่างรวดเร็วนะ กล้วยกล้วยกล้วย มีไหม กลามดอก โอ้ยคือเร็วแต่ว่าตานี่มันจะเสร็จเร็วเว้ย เนื้อหมู มีไหมเนื้อหมู เนื้อหมูให้อะไรให้อะไร โปรตีนนะครับต่อไป มะเขือม่วง มะเขือม่วง
ไม่มี
มีไหม
ไม่
ต่อไปหอย หอยให้อะไรหอย โอเคหอยให้โปรตีน ต่อไป ผักกาดดอกเออผักกาดขาวผักกาดขาว ให้อะไร เออทุกอย่างที่เป็นผักนะครับอันนี้เป็นผักให้เกลือแร่นะครับ ต่อไป น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันถั่วเหลือง มีไหม เออเหลือกี่อันเหลือกี่อัน โอ้ ต่อไป ต่อไป หมึก ถามก่อนอยากได้อะไรอยากได้วิตามินอยากได้ไขมันอยากได้ คาร์โบไฮเดรตแป้งมันแป้งเค้กแป้งเค้กแป้งเค้ก
มีแต่แป้งพิซซ่า
โอ้มีแต่แป้งพิซซ่าวะ
ยังทำได้เลยครับ
เอาแป้งพิซซ่าไปเอาแป้งพิซซ่า เอาใครเหลือเกียนใครเหลือเกียน เออเหลือเกียนนะครับเหลือเกียน มะเขือเทศ มะเขือเทศเออมะเขือเทศ ต่อไป ใครเหลืออีกอันหนึ่งข้าวสวย ข้าวสวยคาร์โบไฮเดรต
ผู้ขาขอข้าวโพดค่ะ
อยู่ใส่นอข้าวโพดอยู่ใส่นอ เออแตงกวา แตงกวา เออ แตงกวา พริกพริกพริก พริก
ว่าผมมีสองอันเอง
ปูปูปู ปูปู มะละมะละมะละเป็น เป็นผักหรือเป็นผลไม้เนี่ยเป็นผักหรือเป็นผลไม้ ผักมะละเป็นผักอยู่ในหมู่เกลือแร่นะครับ ต่อไป มันฝรั่ง
มี
มีไหมเหลือกี่อันเหลือกี่อัน โอ้ มันยังหลายแท้ ต่อไป แอปเปิ้ล บิงโกหรือยัง โอ้โดนแท้ ต่อไป น้ำมันมะกอกอยู่ในหมู่ ไขมัน โอ้มาขอหลายคนแท้ขนาดนี่ ต่อไปมันเทศมันเทศ มันเทศมันเทศ
น้ำมันดอกทานตะวัน
มันเทศ ถ้าใครเหรียญหมดแล้วให้
เปีย
ย้ายนะครับถ้าใครเหรียญหมดแล้วให้ย้ายนะครับ ต่อไป คะน้า บิงโกสองคนโอ้นายคิมเอาอีกแล้วนะครับนายคิมเอาอีกแล้ว เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคาบหน้าเอาใหม่นะครับเกมหน้าเราค่อยเอาใหม่นะครับ สรุปว่าสรุปว่า เราเจอ อะไร
สองอันเอง
เอ๊ะกูถามก่อน
ขายทำไมไม่ให้
เราเจออะไรเนื้อเราเจออะไรครับ
โปรตีน
เออทุกอย่างที่เป็นเนื้อเราเจอโปรตีนอันที่สองทุกอย่างที่เป็นแป้งเราเจอ คาร์โบไฮเดรตอันที่สามทุกอย่างที่เป็นผัก
เกลือแร่ เกลือแร่
เป็นผักอะไรที่บ้างที่เป็นผักมะระเป็นผักหรือเป็นผลไม้
ผัก
เออต้องให้อะไรมะระ
เกลือแร่
เกลือแร่อันที่สี่วิตามินเราเจอทุกอย่างที่เป็น
ผลผลไม้
ผล ไม้ใช่ไหมมะเขือเทศเป็นผักหรือเป็นผลไม้
ผัก
แมนบ่
ใช่ครับผู้ขาดูค่ะเหลือแค่สองอันนี้เอง
ใช่ไหม นะครับ เออ สุดท้ายสุดท้ายไขมันเราเจอที่ไหนได้บ้าง
น้ำมันปาล์ม
นี่ มีอะไรบ้าง
มาการี
มีเนยมีกะทิมี
มาการี
มาการีนมีน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกทานตะวันมีเนยด้วยนะครับอันนี้คือสารอาหาร
ปาล์ม
กี่หมู่
ห้า
ห้าหมู่อันไหนกินเยอะที่สุด
โปรตี
เอ
น
อรองลงมาคือ
คาร์โบไฮเดรต
รองลงมาคือ
เกลือแร่
รองลงมาคือ
วิตามินวิตามิน
ใช่เหรอ กูถามว่าฟังคำถามใหม่อันไหนกินเยอะที่สุดเรียงลำดับให้ดี
โปรตีนคาร์โบไฮเดรต โปรตีน
อันไหนต้องกินเยอะที่สุด
โปรตีน
รองลงมาคือ
วิตามิ
เออรองลงมาคือ
น เกลือแร่
เกลือแร่รองลงมาคือ
คาร์โบไฮเดรต
สุดท้ายเลยคือ
ไขมัน
เออดังนั้นพวกเรากินอาหารแต่ละวันต้องเป็นยังไงลูกต้องรู้ตัวเองไหม
ลู
เออ
ก
อย่าให้มันอ้วนเหมือนครูเข้าใจไหมเอออย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะกินเยอะไม่ได้นอกนอกเหนือจากการกินแล้วก็ต้องมีการออกกำลังกายด้วยนะครับนี่เห็นไหมครูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนี่อ้วนแล้วนี่นะครับดังนั้นก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงด้วยเอาเก็บเลื่อนมาข้างหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นภาพต่อไปลูกมาเก็บมาข้างหน้าเอาเลื่อนมา
มาเร็วๆ
คนข้างหลังส่งมาคนข้างหน้าเร็ว คนข้างหลังส่งมาคนข้างหน้าเร็ว
ถ้ามันถ้ามันได้เลยอีกอันหนึ่งผมยิงสองเทียแล้ว
โอ้วิ่งเก่งไหนวิ่งสองเทีย
เอาเหรียญ
วิ่งสองเส้นเหรอ สองพวง
เอาเหรียญ ผู้ค้าหนูเหลืออีกอันเดียว
เอาเอาเก็บเฉพาะแผ่นมาลูกเดี๋ยวเหรียญเดี๋ยวเดินไปหา
ข้าวโพดกับน้ำมันดอกทานตะวัน
ใส่
โอ้พี่ยิ้ม ผมชอบเขียนคะแนนให้ผมหน่อย
ครับ
ครับผมได้กี่คะแนนมันกินได้ยี่สิบคะแนน ดิงโก้ดิงโก้ ดิงโก้ชนะอาเลียน ผมชนะดิงโก้ ผู้ขาผมไม่เอาน้ำมันดอก เหรียญหนึ่ง
เหรียญเอาหมดหรือยัง
ไม่ค่ะเขาไม่ยอมให้หนูเอาใส่ ไอ้เบลเอามาเนี่ย เหรียญ ทำไมเธอไม่ให้พวกไหน ขาเล่นข้าว
สำหรับภาพนี้เรามีแค่นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างลูกสารอาหารห้าหมู่นะครับอย่าลืมในเวลาพวกเรากินข้าวแต่ละวันพวกเราต้องระลึกถึงสารอาหารห้าหมู่ที่พวกเรากินเข้าไปด้วยบางคนกินแต่มาม่าบางคนกินแต่ขนมปังเพียงแค่หนึ่งชิ้นบางคนกินแต่
อาหาร
ผลไม้เพียงแค่หนึ่งชิ้นพวกเราก็ต้องคำนึงด้วยว่าแต่ละวันเนี่ยแต่ละคาบที่พวกเรากินเข้าไปเนี่ยมันครบตามสารอาหารที่พวกเราได้รับประทานหรือร่างกายพวกเราที่จะนำไปใช้ไหมดังนั้นพวกเราก็ต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยนะครับเอาสำหรับคุณครูมีแค่นี้นะครับเอาหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู ขอบคุณครับคุณครู
เชิญท่าน